สวัสดีครับ กลับมาพบกับมิ้นแอนด์โมโซล่าเซลล์กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ผมมีสินค้าใหม่ล่าสุดมานำเสนอ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ตัวนี้เป็นโคมไฟหัวเสาโซล่าเซลล์นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด รุ่นทรงกลมนะครับ เป็นหลอด SMD นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุด เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปลั๊กสำหรับต่อไฟบ้านนะครับ เป็นขั้ว E27 นะครับ ลูกค้าจะใช้หรือไม่ใช้ก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นเสายึดโคมไฟนะครับ น็อตและพุกนะครับ ตัวโคมไฟนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับสำหรับชาร์จพลังงานแบตเตอรี่อยู่ข้างในนะครับ ความจุของแบตเตอรี่อยู่ที่ 2,800 มิลลิแอมป์นะครับ อยู่ได้ถึงเช้านะครับ ข้างในก็จะเป็นโคมเล็กๆนะครับ มีหลอด SMD อยู่ข้างในนะครับ วิธีการใช้งานก็คืออันดับแรกให้คว่ำแผงโซลาร์เซลล์ลงแบบนี้นะครับ ข้างในจะมีสวิตช์นะครับ สีดำๆนะครับ อันดับแรกให้เลื่อนสวิตช์นะครับ ตรงนี้เป็นแสงขาวนะครับ เดี๋ยวผมปิดแผงโซลาร์เซลล์ครับ เพราะว่าถ้าแผงโซลาร์เซลล์โดนแสงอาทิตย์ หลอดไฟจะดับนะครับ ถ้าเราปิดแผง ไฟก็จะติดนะครับ เลื่อนครั้งแรกเป็นสีขาวนะครับ เลื่อนอีกครั้งเป็นแสงเหลืองนะครับ หรือว่าแสง warm นะครับ เปลี่ยนได้2สีนะครับรุ่นนี้ เลื่อนอีกครั้งปิดการทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามา test แสงในที่มืดนะครับ เลื่อนสวิตช์ครั้งแรกนะครับ จะเป็นแสงสีขาวนะครับ เลื่อนอีกครั้งจะเป็นแสงสี warm เหลืองนะครับ เลื่อนอีกครั้งจะเป็นการปิดการทำงานนะครับ ลูกค้าสามารถเลือกสีได้ตามต้องการนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรีวิวในตอนกลางคืนกันต่อเลยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปครับ